สวัสดีครับเพื่อนๆวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งานพัดลมดูดอากาศให้ทำงานพร้อมกับหลอดไฟให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับผมจะใช้งานสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียวของ Panasonic ในรุ่น ดับเบิลยู อี จี ห้าสามสี่หนึ่ง ครับ เมื่อเปิดสวิตช์ไฟนะครับไฟหิ่งห้อยแสดงสถานะที่หน้าสวิตช์ก็จะสว่างครับ และเมื่อเราปิดสวิตช์ไฟนะครับไฟหิ่งห้อยก็จะดับครับ เรามาทำความรู้จักกับสวิตช์หิ่งห้อยทางเดียว ดับเบิลยู อี จี ห้าสามสี่หนึ่ง กันสักเล็กน้อยนะครับ โดยสวิตช์ตัวนี้นะครับสามารถทนกระแสไฟฟ้าใช้งานสูงสุด สิบหก แอมแปร์ครับ เหมาะใช้งานกับสายไฟฟ้าตัวนำเดี่ยวแข็งนะครับ เช่นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร ถึง สี่ ตารางมิลลิเมตรครับ ที่ด้านหลังของสวิตช์นะครับ ที่ขั้ว L ทางด้านบนของสวิตช์ก็จะเป็นขั้วสำหรับสายลายทางด้านไฟเข้าของสวิตช์ครับ ซึ่งทั้งสองรูนี้ภายในก็จะเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งด้านล่างของสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นขั้วสำหรับสายลายทางด้านไฟออกสวิตช์ครับ โดยภายในนะครับก็จะเชื่อมต่อไฟจากขั้วในหมายเลขหนึ่งไปยังหลอดไฟแสดงสถานะที่ด้านหน้าของสวิตช์และมาต่อที่ขั้ว N ครับ ดังนั้นสวิตช์ตัวนี้นะครับจึงต้องมีสาย neutral ให้ด้วยครับ เพื่อให้หลอดไฟที่แสดงสถานะทำงานได้ครบวงจร โดยจะต่อสาย neutral ของวงจรนะครับมาเข้าที่ขั้ว N ของสวิตช์นี้ครับ โดยภายในสวิตช์นะครับก็จะมีหน้าสัมผัสทองแดงนะครับที่จะเชื่อมต่อระหว่างขั้ว L ทางด้านไฟเข้า กับขั้วในหมายเลขหนึ่งด้านไฟออกครับ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาที่สวิตช์นะครับที่ด้านหน้าของสวิตช์นั้นหลอดไฟแสดงสถานะก็จะดับอยู่นะครับ แต่เมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์หนึ่งครั้ง หน้าสัมผัสทองแดงภายในของสวิตช์ก็จะเชื่อมต่อกัน ขณะเดียวกันนะครับที่หน้าสวิตช์หลอดไฟที่แสดงสถานะก็จะสว่างครับ และถ้าเรากดที่หน้าสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ หน้าทองแดงภายในสวิตช์นั้นก็จะเปิดวงจรออก และที่ด้านหน้าของสวิตช์นะครับ หลอดไฟแสดงสถานะก็จะดับครับ ในการต่อสายใช้งานสวิตช์หิ่งห้อยนะครับ เราจะต่อสายลายจากเบรกเกอร์ย่อย หรือจุดต่อสายลายของวงจรนะครับ มายังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของสวิตช์ครับ และเดินสาย neutral นะครับ จาก neutral bar ในตู้ไฟฟ้า หรือจุดต่อสาย neutral ของวงจรมายังขั้ว N ของสวิตช์ครับ และเดินสายลายออกจากสวิตช์นะครับ ในขั้วหมายเลขหนึ่งไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ และเดินสาย neutral ของวงจรนะครับ ไปยังขั้ว N ของโคมไฟครับ ส่วนสายดินนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีใช้งานนะครับ ก็เดินสายดินจาก ground bar ในตู้ไฟฟ้า ไปยังขั้ว G ของโคมไฟครับ ตัวอย่างการต่อสายเข้าที่สวิตช์นะครับเราก็จะเดินสายลายมาต่อเข้าที่ขั้ว L ของสวิตช์ครับ และเดินสาย neutral นะครับมาต่อที่ขั้ว N ของสวิตช์ครับ ต่อไปก็จะเดินสายลายออกจากขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์นะครับมายังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสาย neutral นะครับจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสาย neutral ของวงจรครับ เมื่อทำการจ่ายไฟและเปิดสวิตช์นะครับไฟแสดงสถานะและหลอดไฟก็จะสว่างครับ และเมื่อเราปิดสวิตช์นะครับหลอดไฟแสดงสถานะและหลอดไฟก็จะดับพร้อมกันครับ หากต้องการเพิ่มพัดลมดูดอากาศเข้ามาในวงจรนี้นะครับเราก็จะต่อสายลายจากจุดต่อสายลายวงจรนี้มายังขั้ว L ของพัดลมครับ และเดินสาย neutral จากจุดต่อสาย neutral วงจรนี้นะครับมายังขั้ว N ของพัดลมครับและเดินสาย ground จาก ground bar ในตู้ไฟฟ้ามายังขั้ว G ของพัดลมครับ ตัวอย่างการเดินสายวงจรนี้นะครับโดยที่พัดลมนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้งานเต้ารับ ground เดี่ยวนะครับเพื่อใช้เสียบกับเต้าเสียบของพัดลมเพราะในอนาคตนะครับถ้าเกิดพัดลมเสียเราจะได้ถอดปลั๊กพัดลมได้ง่ายกว่าการถอดสายที่จำกันอยู่ในกล่องต่อสายครับ เมื่อจ่ายไฟและเปิดสวิตช์นะครับหลอดไฟแสดงสถานะที่สวิตช์หลอดไฟส่องสว่างภายในห้องและพัดลมดูดอากาศก็จะทำงานพร้อมกันครับ วงจรนี้นะครับนิยมติดตั้งกับห้องน้ำห้องเก็บของหรือห้องปั๊มน้ำเป็นต้นครับ ซึ่งข้อดีของสวิตช์ตัวนี้นะครับเราสามารถสังเกตไฟแสดงสถานะที่หน้าสวิตช์เราก็จะทราบได้ทันทีครับว่าภายในห้องนั้นมีการใช้หลอดไฟและพัดลมดูดอากาศพร้อมกันอยู่หรือไม่ครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสวิตช์หิ่งห้อยในรุ่นนี้นะครับผมจะวางลิงก์สินค้าออนไลน์ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท prowork Retail จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง prowork นะครับเช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้าท่อไร้สาย สวิตช์ปลั๊กโคมไฟตกแต่งและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายเพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้วิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ครู้จริงเรื่องไฟฟ้า